สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับก๊อฟจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมารับชมรีวิวกระบะ 4 ประตูนะครับแล้ววันนี้มาในสไตล์การตกแต่งออฟโรดนะครับและที่สำคัญนะครับลูกค้าเลือก custom นะครับสีในแบบที่ลูกค้าชอบนะครับ ก็บอกลูกค้ากันตลอดเนาะถ้าเกิดใครติดตามมา อย่างเรื่อยๆนะครับรถเนี่ยเราดูรถคันอื่นได้เป็นแบบ นะครับเราดูแนวทางการตกแต่งได้ว่าเฮ้ยรถรุ่นที่เราดูมันแต่งเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ แต่ท้ายที่สุดตอนจะซื้อนะครับเรา ดูเป็นแนวทาง และมาเลือกตกแต่งในแบบที่เราชอบได้นะครับ บางทีเนี่ยเราเห็นรถแบบปกติเนาะก็จะเป็นดำแดง ที่เห็นกันบ่อยๆใช่ไหมครับหลังๆมันก็จะแบบ custom สีกันขึ้นมาเยอะมากมายและหนึ่งใน ที่พูดนะครับก็คือคันที่อยู่ตรงหน้าคุณลูกค้านะครับที่ก๊อฟจะพาไปรีวิวนะครับวันนี้ลูกค้าแต่งออฟโรดนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้ทำเป็นสีดำตัดชมพูนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะครับลูกค้าเลือกได้แบบเจ็บจี๊ดโดนใจมากนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปชมนะครับรูปแบบการตกแต่งเท่ๆนะครับในรถ4ประตู XLS ครับก่อนไปรับชมครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามนะครับและอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับท่านใดสนใจก็สแกนนะครับ LINE แอดมาก็ได้นะครับหรือเอาเบอร์ก๊อฟนะครับ สแกนก็จะเป็นไลน์ส่วนตัวนะครับ เบอร์ก๊อฟเนี่ย ค้นหานะครับค้นหาใน ID ก็จะเป็น ไลน์ส่วนตัวนะครับหรือว่าโทรมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการทุกช่องทางเลยครับนี่วันนี้นะครับ พระเอกของเรา New Ford Ranger นะครับ4ประตู XLS ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรนะครับเป็น Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เกียร์ออโต้ Ford ก็สามารถเล่นเป็น manual นะครับหรือบางคนเรียก semi auto ได้ก็คือเปลี่ยนเกียร์ได้ที่หัวเกียร์นะครับนั่นเอง แรงม้าสูงสุด 170 แรงม้านะครับแรงบิด 405 นิวตันเมตรราคาจะจำหน่ายเนี่ยราคาเต็มๆอยู่ที่ 924,000 บาทนะครับตอนนี้ถ้าเกิดบางคนเห็น XLS ที่ โฆษณา 799 799 นะครับตัวนั้นก็เป็นโปรโมชั่นนะลูกค้าก็ลองเลือกดูนะครับจะเป็นโปรโมชั่น 799 จะโปรโมชั่นแต่งหรืออะไรยังไงนะครับสอบถามพูดคุยได้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้พาไปชมครับ XLS มีจำหน่าย4สีนะครับ ดำเทา บอลเงินขาวไม่มีสีพิเศษนะครับ นี่ครับ คันนี้ลูกค้าเลือกติดสกู๊ปทรงฟิตนะครับก็เป็นสกู๊ปทรงที่ใหญ่ที่สุดเนาะของ Ford เรานะครับใหญ่เต็มฝากระโปรงเลยนะครับแทบจะสุดกระโปรงทั้งสองฝั่งเลยเห็นไหมครับ สีนะครับวันนี้ก็เลือกเป็นแบบ3สีนะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะติดเป็น two-tone อยู่แล้วเนาะก็เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดดำด้านอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราเลือก two-tone ตรงนี้มันก็จะเป็นดำด้านนะครับแต่อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบ3สีเลยนะครับ ก็ทำเป็นแถบชมพู นะฮะแล้ววันนี้สัญลักษณ์นี่นะครับวันนี้มาในตัววัวกระทิงนะครับก็ทำเป็นสีชมพูด้วยนะครับเพื่อ ให้มันดูเด่นนะครับแล้วก็รับกับชุดแต่งทั้งคันที่ลูกค้าเลือกนะสัญลักษณ์นี่มีม้ามีวัวกระทิงมีแรดนะครับแล้วก็ไม่เอาสัญลักษณ์ก็ได้ อะคริลิกนะครับคำว่า Ranger ตัวนี้เป็นอะคริลิกแต่งนะครับก็เหมือนที่ก็บอกตลอดแหละอะคริลิกแต่งในความได้เปรียบมันเป็นอย่างนี้ นะครับมันเอาไปทำสีได้ custom ได้นะครับมีหลากหลายสีนะฮะ วันนี้นะครับกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าของ King Series นะครับตัวกระจังเนี่ยเป็นดำเงาอยู่แล้วนะครับแต่วันนี้ลูกค้าเลือกทำนะครับตัวหนังสือ FORD นะครับเป็นดำชมพูเนาะ แล้วก็ยัง custom นะครับออกแบบ นะครับนี่เรื่องของ สีนะครับนี่เรื่องของสีตัวสติกเกอร์นะครับโดยปกติเราจะเห็นตรงนี้แดงน้ำเงินใช่ไหมครับเป็นสไตล์แบบ M Sport เนาะแต่อันเนี้ยนะครับเขาทำเป็นสีชมพูนะครับนี่ชมพูแล้วก็ตัดน้ำเงินนะฮะนี่เห็นไหมแล้วก็ติดทำเป็น พูดง่ายๆชมพูน้ำเงินนะครับก็นี่ออกแบบ custom ได้แบบ ดั่งใจเลยนะครับอะไรที่เราทำได้นะครับเราทำให้อยู่แล้วนะฮะ ไฟ LED 3 จุดนะครับด้านบนกระจัง ก็จะมีขาวกับส้มเนาะอย่างคันนี้เลือกเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็ไฟข้างกระจังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวส่วนแบบเนี่ยจะมีให้เลือก3แบบนะครับถ้าเป็นของ ตัว King Series นะฮะ คันนี้ติดครอบไฟนะครับเป็นสีดำนะฮะให้ดวงไฟดูคมดูจิกมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าวันนี้เขาเลือกเป็นสีดำปกติเพื่อให้รับกับตัวชุดแต่งเหล็กพวกคิ้วล้อนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดต้องการเป็นดำเงานะครับเพื่อให้รถมันดูใหญ่ขึ้นสามารถเลือกได้ครับ ไฟหน้าครับเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะฮะสำหรับตัว XLS ครับ กันชนเหล็กนะครับนี่วันนี้มาในของ Outlander อีกแล้วครับ ช่วงนี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ไฟตัดหมอกเนี่ย XLS เดิมๆเป็นฮาโลเจนเนาะเป็นหลอดสีเหลืองนะครับคันนี้ก็เปลี่ยนเป็น LED หมดเลยนะครับเป็นไฟตัดหมอกเป็น LED หมดเลย นะครับ ดุมากนะครับกันแข้ง นะครับนะปกติเราจะเห็นแต่สีแดงถูกไหมครับชุดที่เป็นสีแดงนะครับ นะเนี่ยเราก็ custom นะครับให้รับกันทั้งคันรถนะ ดุมาก คิ้วล้อนะครับวันนี้เลือกแบบ6นิ้วแบบมีหมุดนะครับ ลูกค้าเลือกได้นะครับจะเอาเป็นแบบ6นิ้วแบบมีหมุดไม่มีหมุดเป็นแบบรูปเฟืองเป็นแบบแรปเตอร์นะครับขึ้นอยู่กับเราเลยเราชอบแบบไหนเนาะ แล้วก็คันนี้นะครับยกหน้า2หลัง2เนาะใช้โช้คเดิมนะครับใช้โช้คเดิม ก็ก้อนยกปีกนกรองก้อนนะครับ ขึ้นไปนะแล้วก็เปลี่ยนลูกหมากนะครับ ระบบเบรกนะครับเป็นหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็น drum นะครับ XLS ด้านหลังเป็นดรัมเบรกนะครับด้านหน้าเป็นดิส แล้วก็ล้อนี่ก็สั่งทำสีนะครับเป็นดำชมพูนะปกติจะต้องเป็นเขาเรียกอะไรครับ ดำแดงดำเงินดำล้วนใช่ไหมครับอันนี้ก็จะเป็นดำชมพูครับแล้วก็แม็กเป็นแม็กฟอร์ดนะครับเป็นแม็กฟอร์ด ยางนะครับวันนี้มาในยาง MT เลยนะครับสไตล์ออฟโรดแบบสุดๆนะครับพร้อมลุยนะ ตัวสเปคยางเนี่ยวันนี้เป็น33คูณ 12.5 R20 นะครับ แก้มข้างมาจากรถเป็นแบบนี้นะครับตัวครอบกระจกมองข้างก็ XLS จะเป็นสีนี้อยู่แล้วนะครับสีดำมีไฟเลี้ยวมือเปิดนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับคันนี้ใส่เบ้ารองนะสีดำเข้าไป แล้วก็ ติดตัวกันศาสตร์นะครับวันนี้มาเป็นในกันศาสตร์แต่งนะครับลูกค้าเลือกได้ครับจะเอาของแท้ของแต่งฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะครับแล้วก็นี่ครับติดตัว rack นะครับของ Hamer นะครับ เห็นไหมนี่ก็ทำสี ทั้งชุดทั้งชุดนะครับตัว rack นะครับเราก็มีตัวไฟต่อให้เปิดปิด ในรถแล้วนะครับแล้วก็จะมีรีโมทนะครับนี่มีรีโมทเห็นไหมครับ แล้วก็ใช้ได้นะครับขึ้นอยู่กับเราเลือกครับเราจะใช้งานยังไงนะฮะ โอเค แล้วก็คันนี้ครับสติ๊กเกอร์ครับ รูปวัวกระทิงนะครับนี่ สวยงามสติ๊กเกอร์เนี่ยเราก็เลือกออกแบบได้นะจะเอาม้าวัวกระทิงเอาลายไหนอะไรยังไงได้นะครับจะตัดเป็นชื่อเราชื่อบริษัทชื่อลูกชื่ออะไรได้หมดเลยนะฮะ บันไดครับของ TWI ปกติเราจะเห็นตัดแดงอย่างเดียวนะครับคันนี้ก็เป็นชมพูหมดเลย นะครับตัวนี้มีไฟนะครับเปิดประตูเดี๋ยวก็เปิดให้ดู เห็นไหม นะครับมีไฟ เนาะ roll bar เหล็กนะครับ เป็นทรงปืนของ Outlander เนาะตัวนี้มีไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยครบเลยนะครับ บันไดเหยียบนะขึ้นท้ายกระบะ คันนี้เปลี่ยนไฟท้ายเป็น Full LED แบบนี้นะครับเป็นไฟแต่งนะครับแล้วก็ใส่ครอบไฟเป็นสีดำเข้าไปนะครับให้ดูมีมิตินะครับแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นฝาท้ายนะครับมีไฟเบรกดวงที่3 XLS เนี่ยจะมีกล้องนะครับ มีกล้องฝังอยู่ใต้โลโก้นะครับแต่คันนี้ติดครอบฝาท้ายนะครับครอบฝาท้ายแบบครอบกล้องนะครับก็จะมีขนาดที่ ใหญ่ขึ้นนะครับพอครอบกล้องใครชอบแบบว้าวโลโก้ก็ได้นะจะครอบก็ได้นะครับเดิมเขาก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเป็นดำอย่างนี้หมดเลยนะ ฮะแต่คันนี้ก็เลือกเป็นพื้นเป็นดำนะครับเหมือนเดิมแต่ทำตัวหนังสือเป็น3มิตินะครับเป็นดำชมพูอะคริลิกเรนเจอร์สีชมพูกันชนท้ายครับก็เป็นของ Outlander นะครับห่วงโอเมก้าก็มีมาไฟถอยมีมาเห็นไหมครับทำหมดเลยเป็นสีชมพูแล้วก็คันนี้เพิ่มเติมบอลลากก็ทำเป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับสวยงามเลยเนาะ นี่ครับก็ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับที่จะ custom ออกแบบทำสีอะไรยังไงนะครับสามารถแจ้งได้นะครับ XLS นะครับตอนนี้นะปี 2025 ภายในเป็นเบาะหนัง นะครับแล้วก็พวงมาลัยรถเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าจอเรือนไมล์8นิ้วจอกลางก็เป็น8นิ้วนะครับเป็น Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับโทรฉุกเฉินเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับมีโหมดการขับขี่4โหมด Airbag 6 ใบ คุ้มมากๆนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรูปแบบการตกแต่งออฟโรดแบบนี้นะครับใส่ได้กับ Ford 4 ประตูทุกรุ่นนะครับก็ส่งรูปและคลิปมาได้เลยนะครับยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ